ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเด็ดดอกองุ่นพี่น้อง มื้อนี้เข้าฤดูกาลทำองุ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ บ่าวคมสิจัดการให้เบิ่ง ย้อนแสง
บ่าวคม บ่าวคม
ครับผม ครับผม หนองบัวลำภูครับ บ่าวหนองบัวครับ มื้อนี้ ม่วนบ่คม
ม่วนปานหยัง
นะครับพี่น้อง ครับ บ่าวคม ขาบยาตุ้ยเลยพี่น้อง
ชิว
ๆ ว่านหนาวแม่ง พี่น้อง บ่าวคมเฮ็ดหยังนี่พี่น้อง สามพวงพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ มีแต่พวงใหญ่ๆ
มันพลาด มันพลาด
โอ้
มันพลาด
เอาทำต่อไปพี่น้อง เบิ่งบ่าวเม็ด บ่าวอุดรพี่น้อง
สวัสดีครับ
อยู่ 5 ปี 6 ปีก็บ่เมียบ้านแล้วพี่น้อง ติดใจหยังมาเนี่ย อิสราเอล
มันหลายเสีย เขาให้เอาออกเสีย
เออ ต่อไปบ่าวเมฆก็เฮ็ดต่อไปครับผม
เอาสินั่งอยู่ดิ
นั่งบ่ได้ครับผม ทำงานครับ เดือนละ 40,000 สิมานั่งได้ไงครับผม บ่ได้เลยครับ อยู่บ้านเฮามื้อละ 300 ยังเฮ็ดเบิดมื้อแม่นบ่ซั่นน่ะ เฮ็ดให้เขาเดือนละ 40,000 สิมานั่งได้ครับ บ่แม่นครับ มันบ่ใช่ เด็ดเลยบ่าวเมฆ เด็ดเลย บ่จะไปเสียดายมัน
บ่เสียดายเด้
มันหลายนะพี่น้อง
ให้มันเสียดายอีบอกเศร้าเด็ดดอก
นะครับ มีแต่ดอก วงละสองดอกก็มีพี่น้อง โอ้ ดกครับพี่น้อง โอ้ย หนาลึดปึดเลย พี่น้องเด็ดถิ่มแล้วคุณ กองอาฟาดด้วยพี่น้องเอ้ย ดอกก็ยังเด็ดถิ่มเลยพี่น้อง มันหลายแฮงครับผมคุณ ครับผม ว่าเสียดายเด้อพี่น้อง
ไปจบไปแล้วตั้งแต่แรก ว่าไปตังค์มันแบบไปนู่นไปนี่
ขนาดเด็ดออกแล้วยังเทิงยังเหลืออยู่ เพียบเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม
มั่วเลย เริ่มมั่วเลย <laughs> วันเย็ดวันโน วันเย็ดวันโน ยังสิใส่
<laughs> ว่าผมลูบแล้วครับ ลูบไหล่แล้วครับ ใส่ศอกคอพร้อมหมดเลย จักลูบแล้วครับ ไปบ่เป็นนะ
พร้อมหมดแล้ว
หรือว่าไอ้งาที่มันพาดมาแล้วมันไม่มีต้นมา มันมีต้นนี้มันตายไหม มันพาดมา
พี่น้อง บางคนก็งงกันแล้วครับ มันใกล้ตาแตกนะ
บังลม
เด็ดไปเด็ดมาหักของเขาถิ่มเบิด โอ้
ตามสภาพตามสภาพ
รูป รูปรวยๆแล้วครับพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ถึกนะครับเดี๋ยวนี้
ตามสภาพครับ
โอ้ อันเว้าให้พี่น้องฟังดูผม เด็ดออกเพื่ออิหยัง
ว่า เพื่อให้หมากมันใหญ่ครับ
แม่นบ่
แม่นครับผม ต้นองุ่นก็สิโทรมเร็ว
นั่นแหละบอกพี่น้องนะถ้าเขาอยากไปเฮ็ดที่บ้านเฮา
บ่เด็ดทิ่ม
เออบ่ได้ถิ่มมันสิโทมมันบ่ต้นสิโทมมันบ่
ครับผมประสบการณ์ปีแรกครับ
<laughs> หมากสิบ่ใหญ่แม่นบ่คม
เดาไปเดาไปครับประสบการณ์ปีแรก
ผู้ใดเฮ็ดนำนี่บ่ได้เก็บเด้อ
อ่า
เวลาบอกพี่น้องไปเฮ็ดที่บ้านเฮาแล้วเดี๋ยวไปปลูกคิดว่าสิกลับบ้านนี่เอาไปปลูกบ่เนี่ย
เผาถ่าน
เอาไป
เอาไปปลูกอยู่หนองบัวแม่นบ่
ไปอยู่ พอได้เฮ็ดฟาร์ม
แม่บ้านจักคนเด้อมาเฮ็ดซอย
ตามเอาเงิน หนองบัว
บ่หนองบัวปลูกองุ่นหนองบัวโอ้ยงามเด้ดินภูเขา ผมก็สิเอากลับไปกันครับผม บ่ผมสิเอากลับไปบ้านครับไปปลูกอยู่บ้าน
ออกได้ออกแต่ขอบแบบอันสองอันนะอย่าไปเอาออกหมด
อันแล้วบัดนี้นี่เฮ็ดอยู่งานป่าองุ่นสบายบ่
ก็โอเคครับก็ถือว่าสบายก็พอมีโฮม
เงินเดือนได้เท่าใดเงินเดือนเว้าให้เพิ่นฟังเบิ่งได้เท่าใด
โอ้เงินเดือนนี่ก็
เดือน
แล้วแต่ประหยัดได้ครับประหยัดได้ก็ได้หลายคันใส่ไป
เออ
หลายก็ ไปน้ำเหล้าน้ำเบียร์เนี่ยก็
ครับผม
ไป ตามมันละครับ คันประหยัดได้ก็ได้ส่งบ้านหลาย
แล้วนอกเหนือจากกินเหล้ากินเบียร์เราเฮ็ดหยังต่อ
ไฮโลครับ
อ๋อ <laughs> นอกเหนือจากไฮโลมีหยังอีกบ่
โอ้จะถามลวงหลาย
บัวครับเอาละเอาละ
อ๋อบ่มีเนาะครับผมโอเคครับผม
ผู้สาวก็บ่มี
ทงหมดรถทงหยังเนาะทางบ้านเรานี่แหละครับ
เออ
ถามผู้เพิ่นนั่น
บ่อน้องบัวสู่ชีวิต6 ปีครับผมพี่น้อง สร้างเรือนหลังละ2 ล้านครับผมซื้อรถไถ2 คัน รถกระบะคันหนึ่งพี่น้อง ไปเฮ็ดสวนยางครับผม6 ปีครับผมได้ปีละ 600,000 ครับผม
เจ้าผิดพรบคอมเด้เจ้าบ่
ฮะ
บ่แม่นความจริงอะ
อ๋อผมจริงไหม มีบ่รถไถอยู่บ้านมีบ่
ตรวจสอบเจ้าผิดพรบคอม
มีบ่คม
มีครับแต่ของคนข้างบ้าน
นะ ของกับของอะละนี่มาหาตัวเพิ่น อยู่ตั้ง6 ปีแล้ว นะพี่น้องบ่าวคมประสบการณ์ชีวิต6 ปีครับผมพี่น้อง ฝากติดตามบ่าวคมมาได้พี่น้องเด้อสู่ชีวิตครับผม